โอ้ช่วงแคบของคลองครับ เดี๋ยวไป เฮ้ย มีรถมาป่ะวะ เดี๋ยวหมุนรถก่อนครับกลับรถก่อนหารถมา เมื่อกี้เห็นปลาอยู่ตรงช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเก็บครับเก็บ มีตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยมาลึกเหรอ ค่อยๆเอาขึ้นครับเห็นปลาหลายตัวอยู่นู่น นานๆทีครับเจอ เข้าหัวเลย โอ้นี่ครับเข้าหัวนะครับ5 มิลสีแดงนะครับ